คลิปนี้ผมมีพระเครื่องจังหวัดเพชรบุรีมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับเหรียญดีพิธีใหญ่ราคาหลักร้อยนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญสมเด็จพระสังฆราชป๋านะครับสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 17นะครับออกในงานผูกพันธสีมาวัดกำแพงแลงเพชรบุรีนะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับรุ่นนี้พิธีปลุกเสกใหญ่มากๆนะครับปลุกเสกใหญ่ปี 16นะครับโดยครูบาอาจารย์108รูปนะครับ ในรายชื่อที่ เกจิมาร่วมปลุกเสกนะ มีรายชื่อหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐด้วยนะครับนี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีแบบเนี้ยหลวงพ่อเงินวัดดอนใหญ่หอมแบบนี้นะก็ล้วนแล้วแต่เป็นเกจิดังทั้งสิ้นนะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญพิมพ์ไข่นะครับหน้าตรงครึ่งองค์สมเด็จพระสังฆราชนะครับสภาพน่ารักนะผมแบ่ง220 บาทรวมส่งนะครับเหรียญดีพิธีใหญ่เมืองเพชรบุรีนะใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับ ออกวัดกำแพงแลงเพชรบุรีอายุพระ51 ปีพอดีองค์ตามในคลิปเลย